Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีปั๊มผู้ติดตาม Shopee คนไทยล้วนค่ะ คำว่าคนไทยนะคะ ก็คือคนที่มากดติดตามเราเป็นคนไทยค่ะ ซึ่ง account นะคะก็มีตัวตนจริงค่ะ มีคนเล่นจริงแน่นอน และวิธีทำนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าทำง่ายแล้วก็ปลอดภัย เพราะว่าวิธีนี้นะคะถูกกฎ Shopee 100%เราใช้แค่เพียงลิงก์ Shopee ค่ะในการทำและวิธีนี้นะคะไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ ดังนั้นเนี่ย account เพื่อนๆจะปลอดภัยอย่างแน่นอนเลยค่ะ แถมถูกกฎ Shopee 100%ด้วยนะคะ อุ้มทดลองมาแล้วค่ะ account ปลอดภัยดี ส่วนคนไหนนะคะที่พร้อมแล้วเนี่ย เราก็ไปดูได้เลยนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ เริ่มจากเข้าไป add เพื่อนกันก่อนนะคะ ที่โปรแกรม LINE ค่ะ พิมพ์ @ปั๊ม IG ไทย จะเป็นบริการจากทางร้าน Follow for Shop ค่ะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็เริ่มคุยกับแอดมินได้เลย อย่างอุ้มนะคะ อุ้มจะแจ้งว่าอุ้มอยากปั๊ม for Shopee ค่ะ
ใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ในการปั๊ม for Shopee นะคะ จะมีให้เราเลือก 2 แบบ แบบแรกก็จะเป็นแบบบัญชีคนไทย แบบที่ 2 จะเป็นแบบบัญชีคนต่างชาตินะคะ ในส่วนของวันนี้อุ้มมาเลือกแบบบัญชีคนไทยค่ะ แอดมินได้ส่งราคา Shopee แบบบัญชีคนไทยมาให้แล้วนะคะ เริ่มต้นที่ 10 ฟอลค่ะ สูงสุดก็คือ 300 ฟอลค่ะเพื่อนๆ แล้วในวันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการที่ 10 ฟอลค่ะ เป็นแบบทดลองก่อนละกันเนาะ
คนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
พอเลือกแพ็กเกจเรียบร้อยนะคะ อุ้มก็ขอบัญชีกับทางร้านค่ะ โดยที่แอดมินเนี่ยเขาจะให้รูปภาพมาแบบนี้นะคะ เป็น QR code เพื่อนๆนำรูปภาพนี้นะคะ ไปสแกนจ่ายเงินได้เลยค่ะ ส่วนอีกภาพหนึ่งนะคะ จะเป็นการขอบคุณที่ใช้บริการเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับขั้นตอนการเพิ่ม follow นั่นเองค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ สนใจแล้วก็อ่านตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ตนเองเนาะ หลังจากโอนเงินนะคะ ก็ส่งสลิปให้แอดมินแบบนี้เลยค่ะ แอดมินเขาจะได้เริ่มทำงานให้เราทันทีเลย ต่อไปนะคะ แอดมินเขาจะขอลิงก์ Shopee ค่ะ ให้เราเปิดโปรแกรม Shopee ขึ้นมา มองด้านล่างนะคะ ขวามือจะเห็นคำว่าฉันให้กดไปตรงนั้นค่ะ จากนี้นะคะก็จะเห็นคำว่าร้านค้าของฉันก็ให้กดเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะจะเห็นจุด 3 จุดขวามือด้านบนค่ะ ให้กดเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นคำว่าแชร์ค่ะ ก็กดแชร์ปุ๊บก็จะเห็นคำว่าคัดลอกลิงก์ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ลิงก์ Shopee แล้ว ให้เรานำลิงก์เนี้ยไปส่งให้แอดมินแบบในแชทได้เลยค่ะ
แต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ก่อนเริ่มงานนะคะ แอดมินจะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อนค่ะ ของอุ้มนะคะ ยอดเริ่มหรือว่ายอดเดิมเนี่ยของอุ้มมีอยู่ที่ 74 ผู้ติดตามค่ะ ตามในภาพนี้เลยนะคะ ยอดเริ่มของเรานะคะก็คือ 74 ค่ะ จะเห็นผู้ติดตามซ้ายมือด้านบนนะคะ จากนี้เราก็ไป refresh หน้าจอรอระบบขึ้นเลย ตอนนี้นะคะเพื่อนๆจะเห็นว่ายอดผู้ติดตามทยอยขึ้นจริงๆด้วยค่ะ จากยอด 74 นะคะ เพิ่มขึ้นเป็น 84 ค่ะ ตามยอดที่อุ้มซื้อนั่นก็คือ 10 ฟอร์สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ยอดขึ้นจริงไม่ตกตาแนะนำให้มาใช้บริการค่ะ
สิ้นแสงโลกแห้งแล้งปานใด
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปการสอนปั๊มผู้ติดตาม Shopee คนไทยล้วน
ไม่อาจแปรเปลี่ยนใจฉันนั้น
จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวนผู้ติดตามเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงไม่จกตา สรุปแล้วนะคะร้านนี้ทำได้จริงไม่ขายฝันแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ คนที่มากดติดตามเราก็เป็นคนไทยแน่นอน 100% ด้วยค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะกำลังมองหาร้านดีๆ เชื่อถือได้นะคะ ไว้ใจได้ทำแล้วได้ยอดจริงได้ยอดไวนะคะ สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @pumpigthai ค่ะ รายละเอียดต่างๆนะคะขึ้นให้ดูตามด้านล่างของจอนี้
ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว
ร้านเขานะคะมีชื่อว่า Follow for Shop ค่ะเปิดให้บริการทุกวันตลอด
นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
24 ชั่วโมงเลย เขาเป็นร้านค้าอันดับหนึ่งเลยนะคะ ที่ให้บริการเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียค่ะทุกแพลตฟอร์ม มีทั้ง Instagram นะคะ Facebook YouTube Twitter Trade Lazada Shopee นะคะ ก็คือมีครบจบที่เดียวเลยค่ะ เอาละค่ะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วก็ชื่นชอบเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ในส่วนของวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว
ในวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ